ดูครับเส้นทางของเมื่อวานนี้ครับ TDKeane เนี่ยเสมอมานะ
ครับผม
ดูวันนี้ครับ TDKeane ไม้2สำคัญนะใครเก็บ3แต้มได้ก็จะชิงความได้เปรียบก่อน
ครับผม
ครับ
มาเซโลยังไงครับมาเซโลสุดเส้นยังไม่เปิด วนหาช่องหาเหลี่ยมอยู่ แล้วฝากมาซีดาน ตรงกลางตอกส้นมา CR7 โดนสะกิดนิดนึงแต่ไม่มีอะไรครับ ยังเอาบอลกลับมาได้แล้วให้มาที่จูดมีพื้นที่จูดเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้ตามตีเสมอจนได้ครับ ทางฝั่งของTDKeane
โอ้เปิดพื้นที่ตรงกลางให้นิดเดียวครับแล้วจูเนี่ยแหวกมาแต่งหาจังหวะจนเหลี่ยมมันเหมาะเมงครับแล้วก็ปั่นอ้อมตัวบล็อกผู้รักษาประตู2คนตรงนั้นครับแล้วก็ตีเสมอได้
ไปแล้วครับกิสมันทำชิงสั้นกันมาโอ้แทงทะลุแต่ว่าตัดได้แล้วครับมาแล้วครับTDKeane จะได้ขึ้นมาบ้าง บอลอยู่ที่จูดแทงมาให้กับซีดานข้างบนมีแต่จ่ายกลับมาก่อนจูด รอเพื่อนมาให้กับโรนัลโดครับแทงมาให้ซีดานยังไงไปเองและจะเล่นยังไงหมุนกลับมาชนเพื่อนออกไปก่อนครับด้านกว้างมาให้กับฟิโก้โหจะตัดมาให้กับมาเซโลครับแต่ไปเข้าจูดยังไงครับมาที่โรนัลโดและเรียบร้อย 1-0 โอ้โห
แล้วสู้เลยครับโอ้นี่คือข้อผิดพลาดกำลังจะ โต้กลับอยู่แล้วครับนี่ฮะไปจ่ายบอลเสียแล้วสุดท้ายบอลเข้าใครไม่เข้านะครับเข้าเท้าขวาของโรนัลโดเรียบร้อยเลยครับ 1-0
โอ้โหถือว่าเป็นการขึ้นนำที่รวดเร็วมากๆครับ พาขึ้นมาเองครับให้กับฟิโก้ชิงที่ซีดาน เลี้ยงขึ้นมาตะลุยมาให้เพื่อนครับส่งกลับหลังมาที่จูด แทงมาให้กับโรนโดโอ้ยบดเข้าไปเองตัดเข้ามาทางฝั่งซ้ายแล้วปัดเรียบร้อยอีกแล้ว เดี๋ยวนะครับ20 นาที3ลูกเข้าไปแล้ว
แล้วโรนัลโดเท้าซ้ายครับพี่ขวัญจังหวะปั่นลูกนี้ครับอฟอนเซเลล่าพยายามจะพุ่งสุดตัวครับ
โอ้เบียดเอาชนะมาได้ครับกาก้าทำชิ่งโรนโดจะพลิกตัวได้ไหมโอ้ปกบาแย่งเอาแล้วครับ ฟรีคิก ระยะอันตรายครับ
เดี๋ยวต้องมาดูฮะว่าTDKeane จะเอาใครยิงครับ น่าสนใจว่าจะเป็นกาก้าหรือเปลี่ยนเป็นโรนัลโดหรือไม่
เท้าขวาก็กาก้านะเท้าซ้ายก็ยิงได้หลายคนครับ โอ้แต่ว่านักเตะนี่ถนัดสองเท้าหลายคนเลยเอายิงเลยโอ้โห
อุ้ย
กำลังคาดคะเนอยู่ว่าใครจะยิงครับสุดท้ายแล้วเป็นฟิโก้ครับ
นี่คือที่รักของพี่ขวัญเลยนะฮะหลุยส์ฟิโก้
โอ้ โห หัวหมูเตรียมพร้อม
<laughs>
แทงมาให้ที่ซีดานครับ จูด ทางซ้ายฟิโก้เล่นกับมาเซโล โอ้โหเอาตัวรอดเก่งมากครับ ฟิโก้ดึงรอม้วนรอมาให้กับจูดแล้วโรนโดทำชิ่งกับซีดานแล้วยิงเองโอ้โห ซีดาดินซีดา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 น
นี่คือความเขี้ยวของ TDKeane ที่เราเห็นกันมานักต่อนักอยู่แล้วครับจังหวะคองบอลตีชึ่งจนคู่แข่งเกมรับเนี่ยเสียสมาธิแล้วก็ปั่นเสาสองนี่คือลูกไม้ตายของ TDKeane เลยครับ 4-1 ไปแล้วครับจากซินดินซิดาน ต้องบอกว่า ขนาดปริมาณเนี่ย250 มิลลิลิตรครับพี่หวาน
ครับผม
ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป
มาดูจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โหขอแทรกนิดนึงครับสปอนเซอร์อาจจะไม่ประทับใจแต่ว่าคนดูเนี่ยเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นการเริ่มต้นของวันนี้ได้อย่างสุดยอดโอ้โหบอลยังอยู่ที่ฝั่ง TDKeane ซีดาน กาบาคาวแทงมาให้กับกาก้าโรนโดจะยิงไหมเท้าซ้ายโอ้โห
เดี๋ยวนะ คู่นี้เขาเกมรับเขาไม่เอากันเลยหรือ
ไอเราเนี่ยนะ ก่อนเกมเนี่ยนะ
ยังไง
เราก็ชงสวานเจี๊ยบเลยเฮ้ยคู่นี้เนี่ยมันน่าจะเกมรับเหนียวเหนียว
ว่า ยิง กันน้อย
น่าจะมาแบบเล่นกัน play safe ขึ้นมาแล้วนะครับอ้าว TDKeane ตัดมาครับลูกนี้ กาก้า ไหลมาให้เอสเซียงแทงมาให้กับชไนเดอร์ข้างหน้ามีโรนโดวิ่งแล้ว เล่นสั้นมาก่อนทางซ้ายมาเซโล พาบอลขึ้นมาแล้วโดนตัดไปครับ เอาโรนโดครับได้บอลแล้วขวาโอ้โหเป็นประตู7-2ครับ TDKeane
นี่คือลูกที่เด็ดของ TDKeane คือการขึงบอลเนี่ยครับพี่ขวัญสุดท้ายฝั่งของแน็กกี้หล่นจริงๆครับเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษและอานายปั่นโค้งเข้าเสาสองเป็นประตูครับ
ครับผม โอ้ ไหลขึ้นมาซีดีเบ้ครับเอาโดนตัดได้แล้วครับกาก้าจะมาอีกสักลูกไหมโรนโดออกทางซ้ายชไนเดอร์ สปีดพาบอลขึ้นมา ตรงกลางมีไม่จ่ายครับเลี้ยงขึ้นไปแล้วเท้าซ้ายโอ้โห
ซ้ายลากขึ้นมาของเวสลีย์ชไนเดอร์ครับนี่ครับไม่มีใครเข้าครับกลัวจะแทงให้อย่างเดียวครับนี่ครับแล้วเท้าซ้ายกดเต็มข้อไม่มีปั่นครับลูกนี้
โอ้โห
แน่นเหมือนกันครับกลับไปที่กุลิตจะให้เบิ้ลจังหวะนี้ TDKeane จับได้ดีนะฮะแล้วจะขึ้นมาจังหวะนี้ พยายามจะส่งเล่นบอลเร็วกันด้วยฮะให้มาช่องนี้ค่อนข้างว่างนะครับให้ไปเสาสองเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยครับTDKeane ขึ้นนำอีกแล้วครับ1-0ครับแม่ ดูมันง่ายเหลือเกินครับ TDKeane เล่นเร็วครับ ให้มาตรงนี้โอ้โหหลุดเลยครับคริสเตียโนโรนัลโด มีเทียวเฮอร์นันเดสอยู่หนึ่งคนจอด โอ้โหเมาโค้งปั่นแบบนี้นี่ โอ้ถ้าไม่ใช่โรนัลโดไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะฮะแต่ว่าTDKeane ยิงลูกนี้ต้องบอกว่าเนียนกริบเลยครับ
ดูว่าฟรีคิกครับ ริคาโดกาก้าครับ ตักไปเสาสองโมงตั้งมาโอ้โห
โอ้โห
ลูกสูตรแบบนี้แบบเหนือความคาดหมายครับริคาโดกาก้าตักไปที่โรนัลโดครับแล้วก็ดูอีกทีครับ ตักไปแล้วก็โอ้โหดูขึ้นโขกครับโอ้โห
เล่นสูตรอย่างอาร์เซนอล
อ่านจังหวะได้ดีครับ TDKeane มุมธงฝั่งขวามาถึงฟิโก้โค้งมาลูกนี้โซนมองเรียบร้อยครับไล่มา 1-2 จากราเฟลวารานครับ TDKeane จะขอปรับแก้เกมเลยนะครับขวาเติมมาก่อนของคาบาเคาเลี้ยงแหวกขึ้นมา เข้าข้างในครับคาบาเคาเปิดโค้งมาลูกนี้เสียสเวนมงเข้าไปเลยครับตีเสมอ 2-2 โอ้โห กลับสู่เกมได้จริงครับคีน
เหรอ
คอมเมนต์มาเนี่ยเชียร์มาร์คเชียร์มาร์คมาร์คดิวะมาร์คดิวะอย่างนี้นะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เพราะนั้นดันกันไปให้ถึง 2,000 คนกันแล้วกันใน YouTube
แล้วโอ้โห ช่องแชททักมาแบบนี้TDKeane บอกขอก่อนเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ
ยังไม่ทันโอ้ถ้าเป็นภาษาเราคือตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยครับ
ครับ เดี๋ยวบารมีเจ๊ดำกับพุทธคุณพี่อ้นเดี๋ยวขอให้ 1,000 ไลค์
อุ้ย ตอนนี้เพิ่งจะ700ไลค์เองไปอีกไปอีกขอไปอีก
เฮ้ย 300มา
เอาให้ถึง 1,000 ไลค์ ฝากด้วยฝากด้วย
เอาครับ TDKeane จะเอาให้ได้แล้วแหวกมายิงเรียบร้อยเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ 2-1
นี่ครับซิว
คราวนี้ไม้หนึ่งเนี่ยมีหน้าที่หลักๆเลยคือต้องเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันต้องเอาให้ได้ต้องเก็บแต้มให้ได้
เหมือนยิงจุดโทษคนแรก
ประมาณนั้นแล้วตัวของไม้สองเนี่ยต้องทำหน้าที่ตามโมเมนตัมหรือว่าแก้โมเมนตัมไม่ได้แต่ว่าคริสเตียโนโรนัลโดยิงเข้าไปตรงนี้ 1-0 ก่อนกับTDKeane ที่ครองบอลมาตลอดเกือบจะ 15-16 นาทีครับ
ฝากเอเซียง ยังขึงอยู่ดูว่า ก็ยังเจาะเข้าไปไม่ได้เอาดูซีด้าน ฝากมาจูด เข้าขวาปั่นดูแล้ว 2-0 เคี้ยวจริงครับTDKeane ลูกปั่นโค้งของจูดเบลลิงแฮมครับ
โอ้โหแล้วลูกนี้ต้องยอมเลยครับเราเริ่มมา 2-0 ด้วยลูกยิงที่สวยทั้ง2ลูกฟานเดอร์ซาพุ่งสุดตัวแล้วแต่ว่าไม่มีทางที่ผู้รักษาประตูคนไหนในโลกจะรับได้นะครับปั่นขนาดนี้กับจูดเบลลิงแฮม เซเกลรามอนให้กับมาเซโลครับยังทำบอลบุกขึ้นมาเรื่อยๆครับ มาเซโลโดนซอนทึงมินมาเบียดแล้วให้กับลุยฟิโก้มาลุยฟิ โก้โอ้โหแล้วฉีกเป็นริ้วๆจริงๆเลยครับหลังสามของแอมมาโมริมไม่สามารถต้านทานTDKeane ได้เลยแล้ว 3-0 ไปแล้วด้วยครับ
นี่คือลูกที่2ที่TDKeaneยิงแบบนี้นะครับยิงเลียดเอาเสาแรก
ใช่ดูกันถึงความหน่วงกันแล้วนะตรงนี้
ครับ
เอาละฮะ
เอาสีดาน
เอาแล้วซีดานอุ้ยให้มาฟิโก้ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอได้ครับ1-1ครับTDKeane
ต้องพยายามไม่ย้อนหลังเลยครับบอลกาก้าทิ้งให้คาบาคาวถึงด้วยครับแต่กลับมาซีดานพลิกลงยิงเสานี้เอสเซียนซับแล้ว 2-1 เลยครับ
เรียบร้อยครับ 2-1
บทจะได้ก็ได้ในช่วงปลายแล้วดูTDKeane ครับกับตัวของเอสเซียนครับ
เอสเซียงครับ
กาก้า ไหลมา จูดเบลลิงแฮม เอสเซียงไหลมาแล้วดูโยกซีดานโยกซีดานโยกแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โหTDKeane โหดไปไหมอะน้อง โหดู
โอ้โหเกินไปครับ
กาก้ายกไปเสาแรกแต่ไม่ผ่านแนวรับTDKeane เลยครับ
เอาครับTDKeane โต้ขึ้นมาริคาโดกาก้าทางขวา เร็วจีมาเลยแล้วหักกลับมาสี ดานเสาแรก 2-0 ไปเลยโอ้โหอะไรจะคมขนาดนี้
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับTDKeane ครับเสื้อสีฟ้าครับบุกจากขวาไปซ้ายเขี่ยเริ่มต้นขึ้นมาก่อนนะครับส่วนมาร์ค TPP เสื้อสีเหลืองเอาครับคีนบอลอยู่ที่ฟิโก้ โอ้แล้วขึ้นมาก่อนเลยครับซีดานพลิกเข้ามาในกรอบแล้วแตะหนีมาหลุดมาลูกนี้แล้วปั่นติดแล้วซ้ำเข้าไป 1-0 เลยครับTDKeane ขึ้นนำอย่างรวดเร็ว
นี่นะครับดูความยอดเยี่ยมของTDKeaneครับเปิดฉากมาแค่แป๊บเดียวนะครับ กลับไปที่ด้านซ้ายอีกทีหนึ่ง แทงมาที่มาเชโลมาเชโลตั้งป้อมมาเชโลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษมาเชโลขนานเส้นดึงแล้ว tap in โอ้โหครับดูครับนี่คือดูความใจเย็นของTDKeaneครับและก็โอ้โหสะใจแบบเปล่งออกมาเต็มเสียงเลยครับ จ่ายกลับไปที่มาเชโล อานายดูอานายตอนนี้นี่โอ้โหแล้วสวนกลับขึ้นมาเวสลี่ชาไนเดอร์โยกและยิงครับโอ้โห ความเฉียบคมครับประตูนี้ตอกฝาลงไปเลยครับ2-0ครับTDKeane
ออกที่เบลลิงแฮมครับ เบลลิงแฮมเห็นครับเห็นว่ามีคนวิ่งแล้วตักให้กับธนาตัวมาเชโลอย่างนี้ได้ดวลเปิดมากิติโนโดมงครับแล้วเหมือนจะติดแซมนิดนึงแต่สุดท้ายยังทะลักเข้าประตูไปขึ้นนำจนได้กับTDKeaneครับ
นี่นะครับทักทายครั้งแรกครับของทางTDKeaneครับขึ้นมาทางด้านซ้ายครับโยนมาเสาสองแล้วก็โขกเต็มศีรษะเข้าไปครับ แล้วแทงขึ้นหน้าขนานเส้นมาไม่ออกข้างด้วยครับขึ้นมามาเชโลอีกครั้งหนึ่งไหลให้กับโรโด แล้วมียิงไกลไหมจูดเบลลิงแฮม เอเซียงแล้วเขียวขจีแบบนี้โอ้โห ประตูนี้ครับระยะ40หลาครับของทางเอเซียงครับ แหวกอากาศพุ่งเสียบตะข่ายเข้าอย่างสวยงามครับบอลนำแบบนี้ขว้างด้วยความแม่นยำ แล้วแทงช่องนี้มาฟิโก้ครับมีโอกาสลุ้นเม็ด3ถ้าเม็ด3นี้ก็ช้อยเก็บฉากช้อยเก็บฉาก โอ้โหครับริคาโดกาก้าโยนมาแล้วก็หวดเต็มเท้าขวาเลยครับ 3-0 ครับช้อยมาเก็บฉากได้เลยครับ
ปิดกล่องของขวัญกันเลยนะครับตรงนี้TDKeaneครับและนี่คือลูกยิงทำพาสปอร์ตครับ
ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเสื้อฟ้าเหมือนดีน่ารถ original นะครับ advice เขี่ยเริ่มขึ้นมาก่อน บอลอยู่ที่หลุยส์ฟิโก้แล้วจะเอาเลยนะครับแล้วปั่นลูกนี้เข้าไปเลยครับ
โอ้โห เด็ดขาดเหลือเกินครับ
โอ้โหแล้วจบเกมครับเรียบร้อยครับ
จบเกมเลยครับ
โอ้โหเป็น advice Esport ครับที่ทำได้ครับ โอ้โห3-0เลยครับในนัดชิงชนะเลิศครับ
ไม่อยากจะให้แชมป์ถือถ้วยนานเลยอ่ะฉันสงสารมาก
แชมป์บอกว่าอยากถือเพราะว่าตอนนี้ทองคำค่อนข้างราคาสูง
ถือไหวไหม